โอเค ระบบน่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะครับ เมื่อกี้กดไลฟ์แล้วปรากฏว่าเครื่องมันค้างและทำให้ผมไม่เห็นข้อความอะไรเลย ถ้าใครเข้ามาแล้ว ทักทายกันเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครได้ยินเสียงอยากให้ทักทายกัน คุณงามตา นางฟ้าชาลีนะครับ คุณทิพย์คุณวิไล โอเคครับ ตอนนี้ก็เริ่มเข้ามากันแล้ว ผมคิดว่าระบบไม่น่าจะมีปัญหา เมื่อกี้ผมลองไลฟ์รอบแรกไปแล้ว เสียง ไม่มา ภาพไม่มา ก็เลยไม่แน่ใจว่าทุกท่านเห็นหรือเปล่า ก็เลยกดใหม่ สวัสดีครับ คุณจิรวรรณนะครับ เข้ามาอย่าลืมทักทายกันนะครับ จะได้รู้ว่าภาพเสียงชัดเจนไหม มองเห็นดีไหมนะครับ วันนี้มีเกร็ดความรู้ครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับนี่แหละ เป็นเรื่องการรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ ซึ่งจากการที่ผมทำไลฟ์มาเนี่ย หลายๆ ครั้งที่ผู้เสียหายอยู่ต่างประเทศนะครับ โดนหลายๆคน คนในครอบครัวเราไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ แล้วก็โดนมิจฉาชีพหลอกแบบข้ามประเทศ ก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องแจ้งความอย่างไร จะต้องทำอย่างไร เพราะว่า ในระบบของเราครับ จะให้เขาต้องโทร หนึ่งสี่สี่หนึ่ง แล้วต้องมาสถานีตำรวจใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็จะมาไม่ได้ วันนี้ผมก็เลยเอาหัวข้อที่จะมาพูดกับทุกท่านวันนี้ก็คือ อยู่ต่างประเทศแจ้งความอย่างไรดีนะครับ อยู่ต่างประเทศแจ้งความอย่างไรดี ก็น่าจะเป็นความรู้ครับ เผื่อให้ทุกท่านเนี่ยสามารถเอาไปบอกคนในครอบครัว ส่งให้เพื่อนฝูง เพราะว่าทุกท่านก็อาจจะต้องมีคนรู้จักที่อยู่ต่างประเทศแล้วอาจจะโดนมิจฉาชีพหลอกเหมือนกัน แล้วก็ไม่รู้จะทำอย่างไรนะครับ ก็วันนี้น่าจะเป็นความรู้ที่ เวลากันประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกว่าอย่างแรกเลยช่วยกดติดตามผมไว้นะ เคาะกระจกเคาะหน้าจอนะครับ เพื่อให้ กดหัวใจให้กำลังใจกัน แล้วก็อย่าลืมช่วยกันแชร์ไลฟ์นี้เพื่อให้ทุกคนรู้ว่ามาแล้วคุณตำรวจคนนี้มาแล้วมาให้ความรู้ครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ถ้าเข้ามาดูแล้วก็เข้ามาติดตามกัน ก็รอกันสักสองนาทีนะครับ สามารถกดติดตามเอาไว้ สามารถกด หัวใจแล้วก็แชร์ไลฟ์ไว้นะครับ เดี๋ยวเสร็จจากคลิปนี้ เสร็จจากการไลฟ์ผมก็จะทำคลิปย้อนหลังให้เอาไปแชร์กันได้อีกนะครับ ให้เป็นประโยชน์ที่สุดเลย ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ทุกคนนะครับ วันนี้เป็นหัวข้อที่ คนอยู่ในประเทศอาจจะมองว่าอาจจะไกลตัวเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ต่างประเทศ แต่ว่ามันก็มีเกร็ดความรู้ที่สามารถเอามาใช้ด้วยกันได้ ก็อยากให้เข้ามาฟังกันนะครับ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ก็ถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าเพิ่งไปไหน รอเพื่อนๆสักครู่ประมาณสองนาทีนะครับ รอสักครู่นะครับ ระหว่างนี้ก็ทักทายกันนะครับ ระหว่างรอเพื่อนๆเข้ามารอทุกท่านเข้ามาพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวผมลองมันมีฟังก์ชันให้กด ฟังก์ชันเพิ่มด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองกดฟังก์ชันต่างๆก่อนว่าเป็นอย่างไรนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาทักทาย พรุ่งนี้ดีค่ะนะครับ พรุ่งนี้ดี ต้องดีตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ สวัสดีค่ะมีความรู้ดีคุณสุดใจอ่อนแช่มนะครับ ก็ ทักทายกันนะครับคุณอภิประภาสวัสดีค่ะท่านรองสวัสดีนะครับคุณอภิประภา สวัสดีคุณกุลชลีนะครับคุณแองเจลิกนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับรออีกประมาณหนึ่งนาทีนะครับในการที่เราจะเริ่มว่าวันนี้ถ้า เราอยู่ต่างประเทศเราจะแจ้งความอย่างไรดีแล้วก็จริงๆมันเป็นเกร็ดความรู้ให้คนในประเทศก็ได้รู้ด้วยนะครับบางครั้งอาจจะเป็นเพื่อนเราลูกหลานเราไปอยู่ต่างประเทศแล้วโดนมิจฉาชีพหลอกเราจะได้ส่งคลิปเนี้ยไปให้เขาดูได้หรือเราจะได้บอกเขาได้ว่าทำอย่างไรนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับใช้เวลาไม่นาน โอเคครับตอนนี้คนก็เข้ากันมาเยอะแล้วนะครับก็ผมว่าเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับว่าถ้าเราอยู่ต่างประเทศเนี่ยเราจะเริ่มเราจะแจ้งความอย่างไรดีก็ก่อนอื่นสวัสดีวันจันทร์นะครับวันนี้ใส่เสื้อสีเหลืองมาเป็นวันจันทร์ก็สวัสดีทุกท่านด้วยเป็นวันทำงานวันแรกก็ขอให้ทำงานอย่างสดใสแล้วก็มีความสุขนะครับ หัวข้อวันนี้ก็คืออยู่ต่างประเทศเราจะแจ้งความอย่างไรดีนะครับเชื่อว่าหลายท่านนะครับมีปัญหาเพราะว่าจากการที่ผมได้ข้อมูลจากคนที่โทรแจ้งเข้ามาคนที่ส่งข้อมูลให้ผมมาเนี่ย หลายคนอยู่ต่างประเทศ ไม่รู้จะดำเนินการอย่างไรดีผมก็เลยได้ทำสรุปมาให้นะครับสรุปมาให้แบบยาวๆเลยเดี๋ยวซึ่งเดี๋ยวพอผม จบไลฟ์นี้แล้วเนี่ยผมก็จะเอาข้อความเนี่ยส่งเข้าไปในคลิปวิดีโอด้วยให้ทุกท่านดูไปพร้อมกันได้นะครับก่อนอื่นมาดูสถานการณ์นะครับว่าเหตุการณ์นี้ อย่างแรกเลยเนี่ย คุณอยู่ต่างประเทศนะครับคุณอยู่ต่างประเทศ แต่ถูกโกงออนไลน์เช่นโอนเงินแล้วไม่ได้ของ ถูกหลอกให้ลงทุนอยากแจ้งความแต่กลับมาเมืองไทยไม่ได้ เนี่ยแหละครับสถานการณ์คือคุณกลับมาเมืองไทยไม่ได้แล้วโทรหนึ่งสี่สี่หนึ่งไปก็ไปหาตำรวจไม่ได้อยู่ดีภายในสามวันแล้วเงินของเราเนี่ยที่อายัดไว้ในธนาคารเนี่ยมันจะหายไปไหมนะครับก็ต้องทำอย่างไร นะครับ อย่างแรกเลยการโทรดำเนินการผ่านสายด่วนหนึ่งสี่สี่หนึ่งหรือเว็บไซต์นะครับ ซึ่งถ้าเราอยู่ต่างประเทศแล้วเราจะโทรไปที่หนึ่งสี่สี่หนึ่งเนี่ยเราสามารถกดบวกหกหกแล้วก็โทรหนึ่งสี่สี่หนึ่งได้นะครับถ้าตอนที่อยู่ต่างประเทศก็จะเป็นการโทรแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะโทรได้ทุกประเทศหรือไม่ ถ้าทำไม่ได้จริงๆนะครับถ้าทำไม่ได้จริงๆไม่สามารถโทรจากต่างประเทศได้ก็เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ ไทย Police ออนไลน์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ซึ่งเว็บไซต์เนี่ยเราสามารถให้คนที่อยู่เมืองไทยเนี่ยช่วยทำให้เราได้นะครับคือถ้าเรามีญาติพี่น้องเรามีเพื่อนของเรานะครับที่อยู่เมืองไทยเราสามารถติดต่อเขาว่าเออให้เขาช่วยเข้า ไปในเว็บไซต์แจ้งความออนไลน์ให้หน่อยนะครับ เว็บไซต์ ไทย Police ออนไลน์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช คนที่อยู่เมืองไทยเนี่ย แล้วในระบบมันจะให้มีสมัคร กด username ก่อน เลขหน้าบัตรหลังบัตร แล้วก็ส่งให้เพื่อนเราที่เราไว้ใจที่อยู่เมืองไทยเนี่ย แจ้งให้เราหน่อยเลยในระบบนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นเลข เคส ไอ ดี แล้วเราก็จะได้รับนัดหมายไปที่สถานีตำรวจนะครับ ก็อยู่ต่างประเทศทำได้สองช่องทางนะครับ แจ้งผ่านสายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง คือโทรข้ามประเทศกลับมานะครับ หรือแจ้งผ่านเว็บไซต์ ไทย Police ออนไลน์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช การอยู่ต่างประเทศเนี่ย บางคนไม่สามารถเข้าเว็บไซต์ได้ เพราะว่ามันมีการล็อกเอาไว้นะครับ วี พี เอ็น ไม่ให้ไม่ให้สามารถ เข้าเว็บไซต์จากต่างประเทศได้ ดังนั้น ให้คนที่อยู่เมืองไทยสมัครให้เราแล้วก็แจ้งให้เราก็ได้นะครับ อันเนี้ยถ้าอยู่ต่างประเทศก็แจ้งความละเบื้องต้น สอง สิ่งที่ต้องทำมันคือการที่เราต้องไปสถานีตำรวจใช่ไหมครับ เพราะ ปัจจุบันเนี่ยตำรวจยังต้องการให้เราไปสถานีตำรวจ แล้วไปยืนยันตัวตน ซึ่งถ้าเราไปเองไม่ได้ เราสามารถมอบอำนาจได้นะครับ ก็ การมอบอำนาจนะครับ ต้องให้ญาติหรือเพื่อนในไทยไปแจ้งความแทนนะครับ ก็คือทำหนังสือมอบอำนาจ ซึ่งหนังสือมอบอำนาจเนี่ยมันมีรูปแบบนะครับใน Google ไป search ได้นะครับ พิมพ์ว่าหนังสือมอบอำนาจ แล้วก็เขียนง่ายๆครับ เขียนด้วยลายมือก็ได้นะครับ ว่าให้ใครเป็นผู้รับมอบอำนาจ อย่างเช่นผม พันตำรวจโทวสุเทพ ต้องการมอบอำนาจให้ นายเป็นไทยไปดำเนินการแจ้งความแทน ผมก็จะต้องเซ็นนะครับ ว่าผมเป็นคนมอบอำนาจให้นายเป็นไทย แล้วนายเป็นไทยเนี่ยก็ต้องเซ็นว่าเป็นผู้รับมอบอำนาจ แล้วก็ต้องมีพยานนะครับ ซึ่งการที่เราอยู่ต่างประเทศเนี่ย เราจะเซ็นอย่างไรล่ะ ไม่ได้เจอเพื่อนของเราที่อยู่เมืองไทย ดังนั้นต้องมีการลงลายมือชื่อต่อหน้านะครับ การลงลายมือชื่อต่อหน้าใคร ก็ถ้าอยู่ต่างประเทศไปที่สถานทูตได้เลยนะครับ ไปที่สถานทูตหรือกงสุลไทยใกล้บ้านคุณนะครับ ปึ๊บโทษนะครับพอดีมันเด้งออก ไปที่ต่างประเทศนะครับ หนึ่งนะครับพอดีมันเด้งออกปึ๊บปึ๊บ โอเค ไปที่สถานทูตไทยหรือกงสุลไทยใกล้บ้านคุณนะครับ สถานทูตเนี่ยจะมีอยู่ทุกประเทศ สถานกงสุลก็จะมีอยู่ทุกประเทศ สามารถไปได้ครับ คือไม่ต้องกลัวว่าเราจะเป็นชาวบ้าน เราจะเป็นคนทั่วไปหรือเปล่า ถ้าเราเป็นคนไทยแล้วเราอยู่ต่างประเทศ เราสามารถไปได้ นอกจากคนที่หลบหนีเข้าประเทศเนี่ยอาจจะไปยากหน่อย อันนี้เราก็เลยจะไม่กล้าไปนะครับ ก็เลยไม่กล้าไปเซ็นหนังสือตรงนั้นนะครับ คือถ้าเราไปเซ็นที่นั่นหนังสือของเราจะได้รับรองเลย ถ้าไปไม่ได้นะครับ ก็ต้องใช้ Notary Public นะครับ คำว่า Notary Public คือหนังสือรับรองลายมือชื่อนะครับ ใครเป็นผู้รับรองให้เราก็คือทนายความ นะครับ เราสามารถติดต่อทนายความที่อยู่ในประเทศไทยให้ทำ Notary Public ได้ แต่เดี๋ยวก่อนอันเนี้ยทนายความในประเทศเราเนี่ยต้องระวังนะครับถ้าเราติดต่อผ่านออนไลน์ด้วยตนเองเนี่ยระวังมิจฉาชีพแนะนำนะครับให้เพื่อนของเราที่จะรับมอบอำนาจเราเนี่ยที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยไปสำนักทนายความใกล้บ้านไปสถานีตำรวจก็ได้ครับจะมีทนายอาสาแล้วก็ไปคุยกับเขาแล้วก็บอกว่าเราอยากทำ Notary Public นะครับเพื่อรับรองเอกสารการมอบอำนาจให้เพื่อนของเราเนี่ยหรือญาติของเราเนี่ยดำเนินการแจ้งความแทนในระบบนะครับอันเนี้ยก็จะเป็นเอกสารที่เรามอบอำนาจเรียบร้อยเราไม่ต้องกลับไปเมืองไทยไม่ต้องกลับไปพบตำรวจก็จะสามารถ แจ้งความได้ครับก็สองวิธีนะครับอย่างแรกคือไปสถานทูตไทยหรือกงสุลไทยหลายคนไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นโดนมิจฉาชีพหลอกเป็นแสนเนี้ยผมอยากให้แจ้งความแล้วก็ไปที่สถานทูตให้สถานทูตรับรองเอกสารแล้วเราก็ส่งเอกสารเนี่ยมาให้คนที่เรามอบอำนาจที่เมืองไทยเพื่อดำเนินการ ส่วนคนที่ไปอยู่แล้วไปสถานทูตไม่ได้ก็ต้องใช้บริการทนายความนะครับในการรับรองเอกสารตามกฎหมายนะครับแล้วก็มอบอำนาจให้กับคนที่ไป พอเราได้หนังสือเสร็จแล้วนะครับ แล้วเอกสารที่เราต้องใช้ล่ะเวลาที่เราต้องไปแจ้งความนะครับมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็คือหนังสือมอบอำนาจที่รับรองแล้วคำว่ารับรองแล้วเนี่ยก็คือกงสุลสถานทูตรับรองให้แล้ว ทนายความที่เราว่าจ้างรับรองให้แล้วนะครับเขาต้องเป็นนายทะเบียนโดยถูกต้องนะครับเขาถึงจะสามารถรับรองได้ก็ เสร็จแล้วต้องมีสำเนาหนังสือเดินทางของเราหรือสำเนาบัตรประชาชนก็ได้นะครับว่าเราไม่ได้อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ผู้รับมอบอำนาจก็ต้องใช้สำเนาบัตรประชาชนเช่นเดียวกันนะครับในการไปยื่นให้ตำรวจว่าเราได้รับมอบอำนาจมาจริงๆคนที่มอบอำนาจก็มีตัวตนนะมีสำเนาพาสปอร์ตมีสำเนาบัตรประชาชนของผู้รับมอบนะครับหลักฐานที่ถูกโกงเช่นสลิปโอนเงินต่างๆเนี่ยต้องส่งให้เพื่อนเราหรือญาติเราทั้งหมดนะครับ แชทข้อความสนทนาชื่อบัญชีเบอร์โทรผู้ถูกโกงนะครับซึ่งอันเนี้ยเราเตรียมไว้ให้พร้อมนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยครับที่หลังจากที่เราบอกเสมอว่าพอเราโทรหนึ่งสี่สี่หนึ่งเนี่ยเราต้องไปสถานีตำรวจที่เราเลือกไว้ในระบบดังนั้นก็ต้องไปนะครับต้องไปที่สถานีตำรวจแล้วก็ให้ผู้รับมอบอำนาจเนี่ยเพื่อนของเราญาติของเราที่ได้รับมอบอำนาจแล้วไปแจ้งความได้เลยไปดำเนินการได้เลยนะครับแล้ว ระบุคำร้องให้ชัดว่ามาจากไหนนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นทำให้คนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยสามารถที่จะแจ้งความได้โดยให้เพื่อนๆที่อยู่ ดำเนินการให้นะครับก็ เมื่อแจ้งความแล้วควรขอเลขคดีเลขรับแจ้งความจากตำรวจด้วยนะครับเพราะว่ามันจะสามารถเอามาติดตามย้อนหลังได้ ในระบบไทย Police ออนไลน์รวมไปถึงโทรไปหนึ่งสี่สี่หนึ่งหรือแม้กระทั่งโทรไปติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจร้อยเวรหรือสถานีตำรวจนั้นๆว่าคดีของผมคดีของดิฉันถึงไหนแล้วนะครับก็ต้องเอาเลขเนี่ยเก็บไว้เป็นอย่างดีเลยนะครับเวลาเราจะติดตามคดีก็จะติดตามได้นะครับก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับสรุปอีกครั้งหนึ่งวันนี้เป็นเกร็ดความรู้กรณีคนที่อยู่ต่างประเทศนะครับแล้วถูกโกงออนไลน์ในประเทศไทยเนี่ย จะทำอย่างไร อย่างแรกเลยต้องแจ้งเหตุก่อน แจ้งเหตุสามารถแจ้งได้ผ่านหมาย เลขด่วนหมายหมายเลขแจ้งเหตุหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับเป็นหมายเลขแจ้งภัยออนไลน์แล้วก็อายัดบัญชีธนาคาร ลองกดถ้าอยู่ที่ต่างประเทศกดเบอร์ไทยบวกหกหกแล้วก็หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับบางประเทศก็โทรได้บางประเทศก็โทรไม่ได้ต้องลองเช็คก่อน ถ้าโทรไม่ได้ให้แจ้งผ่านเว็บไซต์ thai police online dot go dot th นะครับตามที่ผมขึ้นลิงก์ตรงนี้ thai police online dot go dot th อันเนี้ยจะทำให้เราแจ้งได้ซึ่งถ้าเราอยู่ต่างประเทศเราอาจจะเข้าหน้าเว็บไม่ได้ดังนั้นให้เพื่อนของเราที่อยู่เมืองไทยทำการแจ้งแทนเราก็ได้นะครับผมเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองดีกว่านะครับ ทุกท่านจะได้เห็นอ่าโอเคชัดขึ้นลิงก์ thai police online dot go dot th นะครับถ้าเราแจ้งเองไม่ได้เราให้เพื่อนเราที่อยู่เมืองไทยแจ้งให้ผ่านเว็บไซต์แต่ให้รหัสล็อกอินของเราไป เขาจะส่งไทยดีมาแล้วก็สแกนไทยดีแล้วก็ส่งให้เพื่อนไปนะครับก็จะสามารถแจ้งความได้เลยนะครับ พอแจ้งเสร็จคราวนี้ต้องมอบอำนาจครับการมอบอำนาจไปที่สถานีตำรวจทำได้โดยเขียนหนังสือมอบอำนาจนะครับเขียนด้วยลายมือก็ได้ครับ ชื่อนามสกุลเรา ชื่อที่อยู่อายุเบอร์โทรมอบอำนาจให้ใครเขียนให้ครบถ้วนแล้วก็ลงลายมือชื่อทั้งสองฝ่ายทั้งตัวเราเองแล้วก็คนที่เรารับมอบอำนาจแต่ถ้าอยู่ต่างประเทศต้องไปที่กงสุลนะครับ สถานทูตใกล้บ้านนะครับไปได้เลยไม่ต้องเกรงใจเขานะครับเขามีหน้าที่บริการเรื่องนี้อยู่แล้วอย่าคิดว่าโหไปสถานทูตเรื่องใหญ่ไม่กล้าไปหรอกอย่างบ้านเราครับเรามีสถานทูตอเมริกาสถานทูตจีนสถานทูตอะไรต่างๆเวลาคนที่เขามาเที่ยวบ้านเราแล้วเขาเกิดปัญหาเขาก็ต้องไปติดต่อสถานทูตเขาซึ่งเขาบริการดี เหมือนกันครับเราเป็นคนไทยเราไปอยู่ต่างประเทศสถานทูตเขาก็บริการเราดีไม่ต้องกังวลเลยนะครับไม่ต้องกลัวที่จะไปสถานทูตนะครับแต่ถ้า สำหรับใครที่ไปต่างประเทศแล้วไปสถานทูตไม่ได้จริงๆไม่สะดวกจริงๆต้องจ้างทนายนะครับ การจ้างทนายให้คนในประเทศเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยไปติดต่อทนายที่บ้านเรานะครับ อย่าทำผ่านออนไลน์เพราะอาจจะเจอมิจฉาชีพหลอกซ้ำทนายออนไลน์ที่เป็นมิจฉาชีพเยอะมากๆนะครับดังนั้นให้เพื่อนเราเนี่ยไปสถานีตำรวจจะมีทนายอาสานั่งอยู่ไปสถานีทนาย เขาเรียกว่าสำนักงานกฎหมายของทนายใกล้บ้านก็ได้นะครับแล้วก็บอกเขาว่าต้องการรับรองลายมือชื่อในการมอบอำนาจออนไลน์เขาก็จะมีค่าบริการนะครับเราก็ต้องจ่ายค่าบริการตรงนั้นไปนะครับเสร็จแล้วพอได้หนังสือมอบอำนาจเสร็จมีการรับรองแล้วก็ไปสถานีตำรวจครับ เตรียมเอกสารต่างๆสำเนาพาสปอร์ตสำเนาบัตรประชาชนของทั้งผู้มอบอำนาจและผู้รับมอบอำนาจนะครับหลักฐานที่ถูกโกงให้ครบถ้วนแล้วก็ไปสถานีตำรวจเพื่อแจ้งความดำเนินคดีคนร้ายจนถึงที่สุดนะครับแล้วก็รอให้คดีถึงชั้นศาลเงินที่อายัดไปได้เนี่ยเราก็จะไปขอคืนจากปปงนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนการรับแจ้งคดีออนไลน์ทั่วไป นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับในเรื่องของ ถ้าอยู่ต่างประเทศแล้วเราจะแจ้งความอย่างไรดีนะครับก็วันนี้ใช้เวลาไม่นานครับเอามา เป็นเกร็ดความรู้เล่าให้ทุกคนฟังเป็นการเพิ่มพูนแล้วก็หากบางวันมันเกิดเหตุกับคนใกล้ตัวเราลูกหลานเราพ่อแม่เราที่อยู่ต่างประเทศเราจะได้นึกถึงคลิปของผมครับว่าเอ้ยคุณตำรวจคนเนี้ยลองเป็นไทยเนี่ยเขาเคยทำคลิปเอาไว้อยู่ในเพจไม่เป็นตำรวจไม่รู้หรอกใน TikTok นะครับใน YouTube สามารถไปเอาคลิปย้อนหลังแล้วส่งให้เขาดูได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยอยากให้กดติดตามแล้วก็กดแชร์คลิปเอาไว้กดหัวใจเอาไว้แล้วก็เดี๋ยวพอผมทำคลิปนี้เสร็จก็อย่าลืมมากด repost หรือกดไลค์เอาไว้นะครับเพื่อเก็บคลิปของผมเนี่ยเอาไว้ใช้ในยามจำเป็นที่ต้องเกิดขึ้นนะครับมันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนจริงๆนะครับ ช่วงนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆในคอมเมนต์กันดีกว่าว่าที่เข้ามาเจอกันในวันนี้เป็นยังไงบ้างแล้วก็ใครอยากสอบถามเรื่องอะไรก็พิมพ์มาได้เลยนะครับ สวัสดีคุณปุ๊ก ปุ๊กคนสกลนะครับสอบถามค่ะโดนหลอกให้ลงทุนผ่านระบบคอมพิวเตอร์เรื่องอยู่ที่สอทหนึ่งแล้วค่ะคดีแบบนี้จะมีอายุความกี่ปีถ้าหลอกให้ลงทุนเนี่ยอายุความสิบปีนะครับสิบปีก็ใช้เวลาดำเนินคดีได้ไม่ต้องกลัวเลยครับคนร้ายยังไงโดนออกหมายจับแน่แต่ว่าเรื่องการที่จะเอาเงินคืนเนี่ยต้องให้สอทเนี่ยทำเรื่องนะครับไปจนถึงชั้นศาลอายัดบรรทุกบัญชีเลยอย่าอายัดแค่บัญชีที่หนึ่งนะครับเพราะว่าคนร้ายมันโอนไปหลายบัญชีมากก็อายัดทุกบัญชีก็มีโอกาสที่จะไปเอาเงินคืนตอนชั้นปปงครับซึ่งระยะเวลาก็ใช้เวลาหกเดือนขึ้นไปนะครับไม่ไม่เร็วนะครับถ้าใครที่ทักเรามาบอกว่าสามวันเจ็ดวันเอาเงินคืนได้นะครับให้คุยกับตำรวจปลอมทนายปลอม ให้ให้เข้ากลุ่มไลน์บอกว่าเดี๋ยวจะเจาะระบบนะครับมีเงินคืนต้องโอนเงินเพิ่มถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราต้องโอนเงินเพิ่มเนี่ยเจอมิจฉาชีพกำลังหลอกเราแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณอ้อนะครับสวัสดีคุณปานี คุณอรดีแอนนะครับตำรวจทำคลิปแบบนี้ให้ประชาชนดีที่สุดครับยินดีครับประชาชนต้องช่วยแชร์คลิปคุณตำรวจด้วยนะครับเพราะว่าคุณตำรวจจะได้มีกำลังใจในการที่ เตือนภัยในทุกๆวันนะครับเพราะว่าตั้งใจไว้แล้วว่าอยากช่วยคนให้ได้ในทุกๆวันเลยครับก็มาช่วยกันนะครับ อ่ามีคุณตุ๊กส่งเว็บไซต์มานะครับคลับ วี สามสาม ใช่เว็บมิจฉาชีพไหม ในเมื่อคุณตุ๊กส่งมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปให้คุณตุ๊กดูว่าเป็นเว็บไซต์ของมิจฉาชีพไหมนะครับ ซี แอล ยู บี เปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ แอล ยู บี ครับ V ภาษายังไม่เปลี่ยนนะครับ C L โอเค เหมือนผมจะเคยเข้าไปแล้วเลยนะครับเว็บไซต์นี้เพราะมันมีประวัติที่ผมเข้าอยู่ ขับ วี สามสาม ถ้าใครกำลังลงทุนอยู่นะครับเป็นเว็บไซต์พนันออนไลน์ที่มิจฉาชีพเอามาใช้ให้เราไปเหมือนไปเล่นลอตเตอรี่ไปเล่นจับรางวัลสิบสองนักษัตรอย่าเข้าไปเล่นเป็นอันขาดนะครับเพราะถ้าเราไปเล่นแล้วเนี่ยเราจะเจอมิจฉาชีพหลอกเรานะครับเอาตัวเลขยอดเงินปลอมสุดท้ายเราถอนเงินไม่ได้นะครับเราโดนเขาหลอกนะครับอย่าอย่าไปโดนเขาหลอกนะครับไม่อยากให้ใครโดนหลอกเลยนะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับเนี่ยผมดูหน้าตาเว็บก็รู้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพนะครับ คราวที่แล้วผมเคยเหมือนใช้ ที หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม นะครับ อันเนี้ยผมลองเนี่ยสมัครง่ายมากแล้วก็กดหน้าตาเว็บไซต์นะครับ ก็เลยจะบอกว่าอย่าเนี่ยครับมันก็จะมียอดเงินมาให้เราว่าถ้าเราเข้าไปเล่นเนี่ยอันเนี้ยคือหน้าตาของเว็บไซต์มิจฉาชีพแน่นอนเดี๋ยวผมทำจอที่ทุกท่านจะได้เห็นเห็นไปด้วยกันนะครับ เนี่ยครับอันเนี้ยหน้าตาแบบเนี้ยมีถอนเงินมีบัญชีธนาคารทำธุรกรรมบันทึกยอดได้ยอดเสียนะครับเราเข้าไปเหมือนเล่นพนันปั่นสล็อตหรือทำอะไรก็ตามเราได้เนี่ยผมบอกเลยว่ามิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่าเข้าไปเล่นเป็นอันขาดนะครับเนี่ยหน้าตาแบบเนี้ย มีเสือมังกรมีลอตเตอรี่คลิกเข้าไปปึ๊บอ่ามีออกเลขมีหมุนหมุนโอ้โหดูน่าสนใจปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปั่นเลขโอ้โหถูกรางวัลลงเงินกรอกจำนวนเงินนะครับ กรอกเข้าไปเสร็จปึ๊บ กำหนดวันส่งวางชิปอะไรพวกเนี้ยอย่าเล่นเลยนะครับเว็บไซต์มิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลอกให้เราเหมือนได้คือโชว์ตัวเลขให้เราโอนเงินให้เราเนี่ย อันนี้ดูหน้าตาก็ไม่น่าไว้ใจเลยครับอย่าไปเล่นเลยนะครับมิจฉาชีพแน่นอนนะครับขับ วี สามสาม นะครับ ใครยังไม่โดนไม่รู้ต้องดูแลตัวเองกันนะคะทุกคนนะครับมีคนพิมพ์มา แสบมาก ไอ้เหี้ย